Disruptive Technology นะฮะ ภาษาไทยอาจจะแปลว่าเทคโนโลยีก้าวกระโดด หรือเทคโนโลยีสร้างความพลิกผันนะพลิกผันคำว่าพลิกผัน มันจะต่อจากนวัตกรรมนะฮะ คือนวัตกรรมเนี่ย คนที่ชนะเนี่ย คนที่คิดสร้างสรรค์ได้สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ย ไอ้คู่แข่งเดิมนี่ก็จะเจ๊งนะฮะ เจ๊ง มันก็เลยพลิกผันไง ก้าวกระโดดพลิกผัน เทคโนโลยีเขาสูงกว่า เขาล้ำกว่า เขาก็ขายได้เยอะกว่า มีทั้งคุณค่า มีทั้งมูลค่าใช่ไหมฮะ ไอ้แต่ไอ้คู่แข่งอ่ะมันก็เจ๊งไง มันก็พลิกผันดิ เพราะว่าเดิมมันไม่แน่นอนแล้วไง ชีวิตมันไม่แน่นอนแล้ว มันถูกคนอื่น disrupt ไปแล้วอะตัวเองก็ถูกพลิกผันไป อาจจะเรียกว่าเทคโนโลยีป่วนโลกก็ได้ เพราะมันมาป่วนคู่แข่งไงนะฮะ วันนี้ก็ความคิดสร้างสรรค์หรือว่าผู้ชนะในการแข่งขันเนี่ยมันก็จริงๆมันก็มีข้อเสียสำหรับผู้แพ้ แต่ว่าเขาจะไม่เขาจะไม่คิดถึงผู้แพ้ เขาจะชนะไปเรื่อยๆ จะจะยังไง disrupt ไปเรื่อยๆนะฮะเอ่อตัวสำคัญของมันที่กำลังมาแรงมากที่สุดในขณะนี้ก็คือ เอ ไอ Artificial Intelligence นะฮะ ตัวอีกตัวหนึ่งก็คือ Big Data and Cloud Computing นะฮะ แล้วก็ Internet ไอ โอ ที Internet of Things แล้วก็พวก FinTech การเงินดิจิทัลเนี่ยมันเป็นมาจาก Blockchain นะฮะ อีกอันหนึ่งก็คือ Virtual วี อาร์ เอ อาร์ เอ อาร์ วี อาร์ Virtual and Augmented Reality นะฮะ ยังมีตัวอื่นๆอีกหลายตัวนะ เช่นอากาศยานไร้คนขับ เทคโนโลยีพันธุกรรมนะฮะ แต่ไอตัวที่สำคัญสำคัญกับวงการการศึกษาของเราก็ตามที่อาจารย์พูดไป อันแรกนี่จะขอแนะนำไปที่ เอ ไอ นะฮะ เอ ไอ เอ ไอ ในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่ เอ ไอ ธรรมดาแล้ว มันเป็นสิ่งที่เรียกว่า generative เอ ไอ นะฮะ ก็คือมันคิดแล้วก็ออกมาเป็นผลผลิตให้เลย เหมือนเหมือนคนทำงานเลย คิดวิเคราะห์เสร็จแล้วออกมาเป็นข้อความเป็น paper เป็นผลผลิต การเกิดขึ้นของ Chat จี พี ที นะฮะ เมื่อประมาณปี สองสาม ปีที่แล้วเนี่ย มันทำให้ตัวนี้ เอ ไอ ตัวนี้เอ่อเฟื่องฟูขึ้นมาเลยนะ เหมือน iPhone นะฮะ การเกิดขึ้นของ iPhone ทำให้สมาร์ทโฟนเอ่อเจริญเจริญขึ้นหรือ disrupt เขาหรือเฟื่องฟูเฉพาะแบรนด์ของเขานะ แล้วก็แบรนด์อื่นก็สร้างขึ้นมาแข่งแข่งขันนะสำหรับ generative เอ ไอ เนี่ยมันใช้ทำได้หลายอย่างนะ แค่เราป้อน input เข้าไปมันก็จะออกมาการเขียนเนื้อหาการออกแบบกราฟิก การแปลภาษาการพัฒนาโปรแกรมนะ การบริการลูกค้าอย่างอื่น แชทบอทนะ การทำธุรกิจออนไลน์ การวิเคราะห์ข้อมูล นะการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะอะไรก็หลายอย่างนะตอนนี้ภาพที่เป็น art ของ เอ ไอ ก็สร้างออกมาได้หรือว่า ตัวภาพธรรมดาของเราทำไปเป็นภาพการ์ตูนนะไปเป็นคลิปเคลื่อนไหวได้เป็นเป็นคลิปพูดได้ใช่ไหมคลิปใส่ ภาษาเข้าไปใส่คำพูดเข้าไปก็สามารถพูดใช้ เอ ไอ สำเนียงของ เอ ไอ ได้เลยในปัจจุบันนี้นะฮะ ไม่ฟรีนะตัว เอ ไอ เนี่ยไม่ฟรี ก็จะแนะนำตัวดังๆเนี่ยเสียรายเดือน ก็ราคาประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทต่อเดือนนะแต่ว่าไอ้ตัวฟรีเนี่ยมันสู้ตัวจ่ายเงินไม่ได้ แล้วก็ มันก็ตัวจ่ายเงินมันก็จะอัปเดตให้ เก่งขึ้นเรื่อยๆประสิทธิภาพสูงขึ้นกว่าเรื่อยๆนะนอกจากนี้มีคู่แข่ง แบรนด์อื่นๆยี่ห้อยี่ห้ออื่นๆ ออกมาตีตลาดมากมายนะในปัจจุบันนะ ยังมี Perplexity ยังมี ตามไม่ทันเหมือนกันนะมี แบรนด์ใหม่ๆนะ Google ตอนนี้ก็เอา เอ ไอ Google เข้าไปใส่ใน เอ่อ Search ของ Google แล้วนะ แต่ว่าเมื่อตรุษจีนของจีนก็มีแบรนด์ใหม่ออกมานะตรุษจีนปีหกแปดเนี่ย ก็คือเขาเรียก DeepSeek แล้วเขาว่ามันต้นทุนมันต่ำกว่า แบรนด์อื่นๆนะไอของบริษัทอื่นๆ แต่ว่าไอรายเดือนรายเดือนก็จะถูกกว่าด้วยนะเขา ก็ลองใช้กันต่อไปว่าตัวไหนดีบ้างนะฮะ ต่อไปมาดูเรื่อง เอ อาร์ วี อาร์ นะ Virtual Reality และอาจารย์ก็จะมีคลิปเกี่ยวกับ Immersive Learning นะ Immersive Learning ก็เกี่ยวกับโลกจริงกับโลกเสมือนนี่แหละที่มันผสมผสานกันจนทำการให้การเรียนรู้ของเด็กปัจจุบันมันสนุกสนานนะถ้าออกแบบดีๆนะ Immersive Learning มันก็จะมีตัวไหนบ้าง ตัวแรกก็คือ เอ อาร์ นะหรือ Augmented Reality นะ ก็คือเป็นการผสมผสานเทคโนโลยีเข้ากับมุมมองของโลกจริงนะ ใครเคยเล่นเกม โปเกมอนนะ อันนั้นนั่นแหละไอ้โปเกมอนเนี่ยที่เขาไปตามหาตัวกันเนี่ยหรือตามหาเหรียญอะไรต่างๆเนี่ยนั่นแหละคือตัวอย่างที่ดีที่สุดของ เอ อาร์ อีกตัวนึงคือ วี อาร์ Virtual Reality นะการจำลอง เอ่อสภาวะแวดล้อมผ่านแว่น วี อาร์ ซึ่งจะไม่มีไม่มีภาพของโลกจริงเข้ามาแทรกนะเช่นใช้กล้องต่างๆเช่น กล้องดังๆก็มี Oculus Meta PlayStation Sony นะ เห็นคน ออกกำลังกายหรือคน ปัจจุบันคนออกกำลังกายใช้กล้องนะกล้องแล้วก็ขยับตัวนะ เขาอยู่ในโลกของเขานะโลกของ วี อาร์ Virtual Reality โลกเสมือนจริง ถ้า เอ อาร์ รวมกับ วี อาร์ นะเขาก็เรียกว่า เอ็ม อาร์ หรือ Mixed Reality ก็คือใช้ผสมกันอะ ระหว่างแล้วก็จะผสมกับโลกจริงอีกด้วยนะก็เป็นโลกเสมือนแล้วก็โลกจริง เอ อาร์ วี อาร์ แล้วก็โลกจริงอีกนะ อีกตัวหนึ่งก็คือ Extended Reality นี่เป็นคำรวมของ เอ อาร์ วี อาร์ และ เอ็ม อาร์ มีการโต้ตอบกันได้ด้วยนะ มีโลกส่วนมีการมีส่วนร่วมมากขึ้นนะ ถ้าใช้ในเน็ตที่มันความเร็วสูงๆ จะเกิดเป็นคอนเทนต์เสมือนจริงนะ มีคุณภาพสูงแบบเรียลไทม์เลยนะฮะ Facebook ก็เปลี่ยนชื่อเป็น Meta แล้วนะ Metaverse เอ่อภาษาไทยเขาเรียกจักรวาลนฤมิตนะ ต่อไปใส่กล้องแล้วก็เป็นตัวละครสมมุตินะ ใครเคยดูหนังเรื่องอะไรนะ ที่มันเป็นตัวละครสมมุติเข้าไปในอยู่ในโลกเสมือนจริงนะ แล้วก็มีกล้องอันนึงแล้วเข้าไปคุยกัน แต่ว่าไม่รู้จักตัวจริงกันนะ นั่นแหละเป็นโลกเสมือนจริงอันนั้นเป็นโลกอีกโลกหนึ่งระหว่างโลกจริงกับโลกเสมือนเขาบอกคนจะอยู่ในโลกเสมือนมากกว่าโลกจริงนะ เป็นจินตนาคล้ายๆจินตนาการมากกว่าความจริงอะไรทำนองนั้นนะ ทางการศึกษานี่ก็สามารถออกแบบห้องเรียนการเรียนรู้ได้หลากหลายเลยนะ แต่ว่าต้องเข้าใจมีความรู้เกี่ยวกับห้องเทคโนโลยี แล้วก็เราก็ออกแบบให้ผู้เรียนได้ศึกษาได้มีความน่าสนใจมากเลยนะ อันต่อไปก็คือสิ่งที่เรียกว่า Big Data นะฮะ จากการที่ข้อมูลข่าวสารนะในโลกเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะจำนวนมหาศาลมากขึ้นเนี่ยนะในบทเรียนเรื่องหน่วยความจำของสารสนเทศ ระบบสารสนเทศและคอมพิวเตอร์นะ ก็ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า Big Data หรือการเก็บข้อมูลขนาดใหญ่นะฮะ ไว้ในเซิร์ฟเวอร์หรือในใน Cloud Computing ในก้อนเมฆ ในระบบเครือข่ายขนาดใหญ่หรือเครือข่ายในองค์กรก็ตามนะฮะ องค์ประกอบของ Big Data มันก็จะมีด้วยกันห้า ห้า V ด้วยกันนะ V V นะฮะ V แรกก็คือ V แรกนะฮะ ก็คือ volume volume นะ หรือ volume อ่านแบบภาษาอังกฤษแบบอังกฤษเขาเรียกว่า volume volume อ่านแบบไทยๆเรียก volume นะฮะ คือข้อมูลปริมาณมากนะฮะ แล้วก็ขนาดใหญ่เก็บไว้ได้ที่เซิร์ฟเวอร์หรือที่พื้นที่การเก็บนั่นแหละเขาเรียกเป็น Big Data องค์ประกอบคุณสมบัติอย่างหนึ่งของมันคือต้องมีขนาดใหญ่ปริมาณมาก volume นะฮะอันที่สองก็คือมีความหลากหลายของข้อมูลหรือ variety variety นะฮะ ก็คือมันมีเยอะข้อมูลหลากหลาย เช่นข้อมูลข้อสอบนะในโรงเรียนเรา ข้อมูลข้อสอบข้อมูลชื่อนักผู้เรียนนะ หรือว่าชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็มีภาพกิจกรรม มีอะไร portfolio อะไรต่างๆ มันก็เป็นข้อมูลหลากหลายชนิดนั่นเองในที่ที่เก็บที่นี้ที่เรียกว่า Big Data เนี่ยนะ คุณสมบัติข้อต่อไปของมันก็คือรวดเร็ว velocity ก็คือเวลาเราจะค้นมันเนี่ยจะหามันเนี่ย เขาจะสร้างออกแบบให้มันค้นได้รวดเร็ว เช่นการ search หรือว่าการใช้ prompt engineering ปัจจุบันเนี่ยนะ แล้วก็ต่างๆเนี่ยมันจะค้นได้รวดเร็วมากนะฮะ อันต่อไปก็คือ value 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 ภาษาไทยอ่านแบบภาษาไทยเรียก value อ่านอ่านแบบอังกฤษเรียก value value นะ ก็คือมีคุณค่า อย่าลืมว่าคำว่าคุณค่ากับคำว่ามูลค่ามันใกล้คิดกันใกล้เคียงกันนะนะ มันมีคุณค่าที่จะนำไปใช้ในลักษณะต่างๆนะฮะ ในทางการศึกษาเราก็นำมาใช้ การเก็บข้อมูลที่เป็นระบบหรือขนาดใหญ่เนี่ยมันมีประโยชน์มากในการที่เราจะ บริหารจัดการข้อมูลเพื่อการศึกษาเพื่อการบริหารการศึกษาของเราเนี่ยนะ ต่อไปก็คือข้อสุดท้ายของมันก็คือ veracity นะความถูกต้องชัดเจน Big Data นี่ก็ต้องออกแบบให้มัน มีความถูกต้องชัดเจนนะฮะในการที่จะค้นหาในการนำไปใช้ประโยชน์ความถูกต้องชัดเจนออกแบบไว้เป็นตัวอย่างในเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งในในการออกแบบ Big Data ให้มันทำงานได้อย่างสมบูรณ์นะฮะ อันนี้คือ ห้า วี ของ Big Data ต่อไปเรามาคุยกันเรื่อง Blockchain นี้เป็นเทคโนโลยีใหม่มากๆ แล้วก็ เอ่อ กำลังจะน่าจะดังนะมีคนทำนายว่ามันจะดังยังไม่ดังเท่าที่ควรนะฮะ มันเป็นลักษณะของการที่ไม่มี centralized control หรือไม่มี ไม่มีตัวกลางในการอนุมัติ ข้อมูลในการกระจายข้อมูลไม่มีเช่นเราจะเอาเอกสาร ไปทำอะไรสักอย่างเราต้องให้ผู้อำนวยการผอ.โรงเรียนนะเซ็นก่อนใช่ไหม ในลักษณะนี้เป็นแบบเก่าที่เรียกว่า centralized control คือการควบคุมจากส่วนกลางนะฮะ แต่บล็อกเชนเนี่ยไม่มีไม่มีสิ่งเหล่านั้น มันจะอนุมัติตัวเองของมัน นะฮะ เป็นเครือข่ายเหมือนกันบล็อกเชนเนี่ยบล็อกเชนที่มันเรารู้จักมันครั้งแรกก็คือไอ้พวก FinTech หรือ Finance Financial Technology ก็คือ Bitcoin นั่นเอง คาดว่าจะดังแต่ปัจจุบันก็ยังไม่ดังมากนัก บล็อกเชนในตัวอย่างทางการศึกษาของเรานี่ก็เช่นการขอใบ ประกาศนียบัตรวุฒิบัตรนะฮะ เเวลาที่เราจะขอตามปกตินะเราต้องให้ผ่านสภาแล้วก็ให้ผู้ผู้มีอำนาจเซ็นนะใช่ไหมแต่การขอจากบล็อกเชนเนี่ย ก็มันออกมาเลย แล้วก็เชื่อถือได้ด้วย นะฮะมันเป็นระบบอย่างนั้นก็คือว่าไม่ต้องผ่านตัวกลาง ไม่ต้องผ่าน centralized control ไม่ต้องผ่านผู้มีอำนาจ แต่ว่าเป็นระบบที่เชื่อถือได้ก็คือออกจากตรงเนี้ย มันก็จริงอ่ะมันเป็นเอกสารจริง ไม่ เชื่อถือได้เลยจากระบบที่เขาเรียกระบบบล็อกเชนนี่เองนะฮะ อันนี้ก็คือประกาศนียบัตรวุฒิบัตรเนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่งของการศึกษา ส่วนบล็อกเชนในเรื่องการเงินเทคโนโลยีการเงินนะ ก็ตัว Bitcoin นะฮะ มันปัจจุบันหนึ่งเหรียญนี่ก็ราคาสูงมากนะ ไม่ได้ตามเหมือนกัน แต่ว่ามันผันผวนนะ ขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ ก็แต่ว่ามีตระกูลอื่นอีกนะ ปัจจุบันเป็นสวรรค์ของนักฟอกเงินนะ ก็คือเอาเงินธรรมดาเนี่ยไปเปลี่ยนเป็น สกุลของคริปโตเคอเรนซี แล้วก็เอาคริปโตไปแลกเป็นเงินสดในประเทศอื่นอีกสำหรับคนพวกทุจริตนะ ก็จะสามารถ โยกเงินได้นะฮะ แต่ปัจจุบันก็ ยังไม่มีประเทศที่ยอมรับ เอาสามารถนำคริปโตเคอเรนซีไปใช้ในทางราชการของเขายังน้อยอยู่นะฮะ แต่หลายๆประเทศกำลังริเริ่มจะทำเนี่ย แต่ก็ยังยังน้อยอยู่นะ ประเทศไทยเรายังไม่ยอมนะ ยังไม่ยอมให้เอ่อเงินคริปโตเคอเรนซีเนี่ย สามารถ เอ่อแลกเปลี่ยน ทางกฎหมายตามกฎหมายได้ยังนะ ยังเป็น ในตลาดมืดอยู่สำหรับ สำหรับพวก call center หรือพวก มิจฉาชีพเนี่ยนิยมมากในการที่ฟอกเงินเอาไปฟอกเงินนะเงินเงินสดที่ได้มา โดยทุจริตเนี่ยสามารถที่จะไปเปลี่ยนเป็นเงินพวกนี้ แล้วก็เงินพวกนี้ก็เปลี่ยนเป็นเงินสดอีกทีในประเทศอื่น หรือสกุลอื่น มันจะไม่ไม่ทราบที่มาเลยว่ามายังไงนะฮะ ก็เป็นสวรรค์สำหรับนักฟอกเงินนะ แต่สำหรับเอ่อก็อย่างที่บอกไปคือหลายๆประเทศก็ยังไม่ได้ยอมรับ หลายๆประเทศกำลังริเริ่มจะยอมรับไม่ทราบว่าจะยอมรับได้แค่ไหนนะฮะ